แล้วก็พี่เขาขึ้นแล้วค่อยเรา
นะ
ผู้ใดล่ะเสีย
นักดนตรี
ไม่เป็นอย่างพอไม่เป็นอย่าง
ฮะ
พอไม่เป็นอย่าง
จะปล่อยให้คนเดินล่างแม่ มันสีก้อยนี่แล้วผู้เดียวมันสีก้อย
พ่อ
ผู้ใครเสียมาเนี่ย
พ่อจะแบบว่า จะล่อหนูไปนอน
ได้
ที่ลา
พี่ชายขอเสื้อหน่อยได้
แล้วหนูก็โอเคนอนนอนไปโรงเรียนแล้วหนูเดินลงไปใช่ไหมแล้วเล่นไปนึงแล้วหนูวิ่งออกมาอีก
เป็นไง
พ่อ
ใส่ชุดนี้ไม่เป็นไง
ชุดยาวๆข่อยจะมีถึงนั้นคือบอกให้ข่อยใส่
ไป พ่อมา
เนี่ยมันเซ็กซี่มากเลยเนี่ย
ไปกันได้แค่เราข้างหลังเด้อ
เธอคือหนึ่งว่าสบาย
มาปวดแล้วปวดพ่อ อันนั้น
เธอคือปลาปากแม่ทางนี้
มาเหมือนเป็น
ไฟพอที่อันนี้ อยู่ในโค ที่พ่อกันมา
ผ่านไปแล้วพี่น้องจ๋า ไล่เมื่อคืนนี่ไล่ขึ้นบ้านใหม่นางเอกแพรวธิดา ผู้ใดบ่เขา <laughs> ที่อุบลว่าดีแล้ว แต่แต่กะกะ ไล่นี่กะ คิดว่าลุงโตมีปัญหาเรื่องเรื่องไล่หรือไม่ก็มีปัญหาเรื่อง เรื่องบุคลากรอีหยังสักอย่างนี่แหละน่าสิ น่าสิบ่ค่อย บ่บ่ลงตัวปานใด คือการอันนี้ก็ขอ ขอ ตำหนินิดๆทีมไล่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี้บ่ คือเอ่อมีไล่อยู่เพจเพจ พ่อนก เพจนกลูกชาวนา แม่ที่เข้าไปกลุ่มปิดแล้วเพจนี่ก็ยังไล่อยู่ แล้วก็ไลฟ์ก็สะดุดบ่อยเนาะ อันนี้อันนี้เฮาเฮาติเพื่อก่อนะคะ แต่แต่แต่อยู่อุบลอะไล่ดี แต่เมื่อคืนนี้มีมีปัญหานิดหน่อย ก็ก็ฝากลุงโต้งนะคะ ไปกรุงเทพอยากได้แบบไล่แบบ แบบอุบล <laughs> เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็น ธรรมดาถ้าเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็ เอ่อติเพื่อก่อ ให้ให้ลุงโต้งได้รู้เนาะค่ะเนาะ แต่อย่างอื่นดีเบิด อีหลาน้อยปล่อยของอย่างใหญ่หลวงเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้ เล่นดีเล่นป๊าดเล่นได้หลายเพลงร้องเพลงได้ม่วนม่วนแบบบักคักเลยม่วนแฮง แล้วก็เล่นแบบเมดเล่เลย ปล่อยพี่โดนแค่กั้นแค่เพลงเดียวนอกนั้นอีหลาโชว์ โชว์ฟอร์มปล่อยของอย่าง อย่างอัศจรรย์ อัศจรรย์แล้วอัศจรรย์อีกพี่น้องเมื่อคืนนี้ได้ใจแม่ๆไปเต็มๆเลย ทุกคนบอกว่าอีหลา อีหลาเป็นสุดยอดเลย อีหลาเป็นจุด โฟกัสพี่น้อง บอกว่าอีหลาขึ้นมาแล้วบอกคือคนอื่นขึ้นมาไหม แต่นี่มันคือความจริง คือ แต่คนท่านผู้ชมเยอะมากบ้านน้องแพ้วนี่ถือว่า ถือว่าให้การต้อนรับอย่างดี เมื่อคืนนี้ไปแบบสไตล์หมอลำซิ่งเนาะค่ะเนาะมีมีป้าเหมยป้าดอกเหมยมาเป็น แล้วก็หมอลำหมอลำแหม่มใช่ไหมเอาคน แล้วก็เพิ่นก็มีศิลปินใหม่ที่มาที่พ่อจ๋ารับเขามาใหม่คือ คือน้องน้องหยังน้องน้องแม่น้องแหววน้องแหววกับน้องอาตองเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับคือกัน แต่อีแต่อีหลาน้อยคือเอาอยู่ทุกเพลงบอกตรงๆเลยว่า เล่นดีที่สุดก็คืออีหลาน้อย <laughs> อย่าว่าคุณย่านะคุณย่าเว้าความความรู้สึกของคุณย่าแล้วก็ความรู้สึกของหลายๆคนอยู่ในไลฟ์คุณย่าก็เห็น คืออันนี้ก็ความเป็นจริงคืออีหลาเป็นเด็กน้อยที่น่าฮัก ผู้ใหญ่ก็บ่ต้องบ่ต้องดราม่าเนาะค่ะเนาะบ่ต้องเสียใจ ผู้ใหญ่ก็คือน่ารักแบบผู้ใหญ่ แต่เด็กน้อยอะมีความน่ารักกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วเพราะแล้วก็เด็กน้อยเก่งจังอีหลาน้อยอีก คือออกมาแล้วเอาใจพ่อแม่ไปเต็มๆเลย คือสู้สู้บ่พอแล้วมีมีของมีมีลูกเล่นเยอะมากเมื่อคืนนี่ป๊าดคุณย่าบ่เคยเห็นอีหลาน้อยเล่นแบบนี้บนเวทีจักเทื่อแหมคือเล่นปล่อยของเล่นแบบสไตพอขึ้นไปสไตล์หมอลำอีหลาก็ไปสไตล์หมอลำหมอลำหมู่พอขึ้นไปรถแห่อีหลาก็เล่นสไตล์รถแห่พอมาสไตล์ลำซิ่งอีหลาปล่อยสไตล์ลำซิ่งเลยพี่น้องทำได้เลยปาด โตขึ้นมาทำได้ทุกอย่างเด้เด็กคนนี้ โตขึ้นมาอีหลาสิเป็นหมอลำซิ่งได้พร้อม ถึงแม้ว่าวงใหญ่สมมุติว่ามื้อใดวงใหญ่บ่มีงาน แล้วก็วงเขาเจ้าเอ่อวงพ่อจ๋ารถแห่ก็ไปตามรถแห่แต่พงศกรแบนด์สามารถเอาอีหลาไปเล่นลำซิ่ง รับจ็อบได้อีกต่างหาก คุณย่าการันตีเลยว่า อีหลาความสามารถนี่เล่นสไตล์ลำซิ่งก็ได้เฮาฮาวสไตล์ลำซิ่งก็ได้อยู่อยู่อยู่รถแห่นี่ เต้นแค่ดุกดิกดุกดิกแต่มาพอลำซิ่งป๊าดปล่อยของอย่างอย่างอัศจรรย์ ปล่อยเยอะมาก และช่วงที่น่ารักที่สุดคือช่วงห่วงพ่อ สั่งไว้แล้วว่าอย่าเดาแห้ง แต่พอจ๋าเดาออกมา ออกมาสกัดจุ๊บอีพ่อปาดคำนี้คำนี้แหละว่าดีเด็ดมือนี่ต้องเต็มติ๊กต็อกเต็มทุกหม่องแน่นอนเลย เพราะว่าเต็มทุกหม่องพี่น้องน่าฮักอีหลี คือน้องทำได้น่ารักถูกใจแม่แม่ในในไลฟ์นี่ถูกใจกันแฮงคักโอ้ยถูกใจแฮงน้องไม่ได้ทำน่าเกลียดเลยแต่เป็นเสียงที่เด็ดเดี่ยว มาดมั่น พ่อเป็นหยังเฮ็ดจังซี่อีหลาบอกพ่อแล้วแม่นบ่ <laughs> พ่อจ๋านี่มันเป็นการแสดงแม่ลูกพ่อรักหนูนะพ่อจ๋าพยายามอธิบาย แต่พ่อจ๋าก็คือถ้าเล่นลำซิ่งพ่อจ๋ากับกับสไตล์นี่แหละสไตล์ที่พ่อจ๋าเล่นก่อนๆที่อีหลาสิมา กับสไตล์นี่แต่ตอนนี้มีลูกแล้วลูกหวงแฮง นี่คือ ช็อตเด็ด แล้วที่แล้วที่แน่ๆคือพ่อจ๋าอุ้มลูกสาวลงเวทีเอาลูกสาว <laughs> เอาลูกสาวไปนอน คุณย่ามักตอนวางแผนกันเอาลูกสาวไปนอนนั่น <laughs> โอ้ยน่าฮักแฮงคือคือไลฟ์นี่ผู้ใดบ่บ่เข้านี่ พลาดอย่างแรงไลฟ์อุบลว่าพลาดแล้ว ไลฟ์นี่ถือว่าซุปเปอร์พลาดเลยถ้าคนที่อยากเบิ่งความสามารถของอีหลาน้อย ถ้าบ่ได้เข้าไลฟ์มื้อคืนนี้ ไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องก็สิมีคลิปหลายๆคลิปแต่ต้องรอหลายๆมื้อแหน่จักหน่อยแต่อยู่ในอยู่ในไลฟ์นี่ปาดโธ่ คอมเมนต์นี่แล่นจุดๆเลยตอนที่อีหลามานี่คอมเมนต์แล่นจุดๆแล้วรางวัลหน้าเวที คุณย่าขอเว้าอีกนะว่า รางวัลสำหรับอีหลาน้อยคนฮักอีหลาน้อยแฮงหลายและอีหลาน้อยก็มีความรักต่อน้าแพรวมากเห็นมือตอนไปคืออีหลาน้อยฮักน้าแพรวแหละก็เป็นไอดอลของอีหลาตอนเอามือน้อยๆไปไปซ่อนแก้มน้าแพรว น่าฮักแฮงคือเห็นแล้ว คือน้องขนลุกอีกแล้วคุณย่าคือน้องมอบความรักให้ทุกคนรักแล้วก็ต้องรักอีหลาคืน <laughs> แต่อีหลาบ่ต้องไปขอความรักจากคนคนอื่นหรอกลูกอีหลาได้ความรักจากคนอื่นไปเต็มๆโดยเฉพาะแม่ๆทางไลฟ์นี่คือคือเพิ่มความฮักให้อีหลาทุกคนเลยบ่ว่าแต่ทางไลฟ์ทางบ้าน เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่มความฮักให้อีหลาขึ้นซุมื้อซุเว็นสังเกตได้จากพ่อจ๋ากับ ญานุคุยกัน ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกคนบ่ว่าจะเป็นช่องมามิ ช่องไหนก็สร้างที่ที่รายงานช่องเรื่องของอีหลา ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกมื้อแม้แต่ช่องคุณย่าก็คือกันนี่คืออิทธิฤทธิ์ของ เด็กจิ๋ว คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะคะคลิปสวัสดีค่ะ
อีพ่อ หนูบอกว่าจังไหน
แม่งเกือบกับพ่อใส่ไปในลูกกู คือสิฟ้าวแห้ง ไม่หยังล่ะอาอาย
หนูบอกอีพ่อว่าห้ามเดาแห้งไหมจ๊ะ
มันเป็นการแสดงไหมลูก
มัน
หนูรู้อยู่ค่ะว่าเป็นการแสดง
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะหลาน
พ่อรักหนูนะลูก
หลานก็บ่เข้าใจ
ไม่
ป้าเหมยเนี่ยนี่
ไม่ใช่
พ่อไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
พ่อ
เกือบกับบ่ใส่
พ่อทำไมเด้าแรง
พ่อห้ามเด้าแรงสิพ่อ พ่อห้าม